ที่จะทำได้
เทศบาลเมืองเขาสามยอดร่วมกับวัดป่าธรรมโสภณคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีและสภาวัฒนธรรมตำบลเขาสามยอดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไม่เกินวิสัย และก็ไม่มีไม่ ภัยนั้นได้หมดสิ้นไปและตลอด วันนี้เรามาสวดมนต์พร้อมกันนะ
28 กรกฎาคม 2566 ครับ เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เทศบาลเมืองเขาสามยอด ร่วมกับวัดป่าธรรมโสภณ คณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรี คณะสงฆ์ตำบลเขาสามยอด และสภาวัฒนธรรมตำบลเขาสามยอด ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิระมงคลวิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสภณจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางสายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เป็นประธานฝ่ายฆราวาสเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และคณะครู เข้าร่วมพิธี ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอด โดยมีคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีเจ้าคณะตำบลเขาสามยอด เจ้าคณะตำบลโคกกระเทียม เจ้าคณะตำบลท่าศาลา เจ้าคณะตำบลนิคมสร้างตนเอง เจ้าคณะตำบลโคกตูม เขต 1 เขต 2 และเขต 3 เจ้าคณะตำบลท่าแค ถนนใหญ่ ตลอดจนพระภิกษุสามเณรร่วมพิธี 99 รูป หลังจากพระสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธี สวดเจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว ได้เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล เป็นเวลา 9 นาทีอีกด้วยครับ